นี่เดี๋ยวผมจะมาคุยถึงความยุ่งยากลำบากของการต้มข้าวให้หมูนะพี่น้องผมเกษตรพาเพลินนี่ไม่ใช่โมนะ เออนี่ คืออย่างนี้อย่าเห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ยผมต้มข้าวให้กินแบบนี้แหละแต่วันเนี้ย ผมต้มฟักทอง ซึ่งต้มแต่เช้าเลยนะ ต้มแต่เช้ากับกว่ามันจะเย็นพี่น้องใช้เวลาหลายชั่วโมงนะ นี่แหละที่ผมเคยบอกว่าถ้าท่านเลี้ยงหมูเนี่ย โดยเฉพาะเลี้ยงหลายๆตัวเนี่ยถ้าจะมานั่งต้มข้าวให้กินเนี่ยโอ้โหพี่น้องเลย นี่ผมต้องต้มเผื่อตอนเย็นตอนตอนเช้าเลยนะ นี่ กระทะหนึ่งจะจบไปแล้วผมวางไว้เนี่ยตรงประมาณผ้าเขียวเนี่ย ผมเอาไปแผ่ไว้แล้วก็คลุมไว้ป้องกันไม่ให้หมากินไง ก็คือมันจะเย็นไวไงถ้าไว้ในถังแล้วโอ้โหเช้าก็ไม่ไม่เย็นหรอกผมเคยวางมันโอ้โห ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ นี่ อ่าซึ่งหลายคนบอกโอ้ทำไมไม่ต้มข้าวให้กินมันโอ้โห คุณลองเลี้ยงดูสิ เออมันไหวไหมถ้าตัวเดียวนี่ผมเชื่อมันต้องไปรอดตัวเดียวเนี่ยมันต้มทีเดียวเนี่ยได้กินทั้งวันไง หมูเป็นสิบอ่ะ เออถ้ามานั่งต้มข้าวอยู่อย่างเงี้ยผมถามว่าคุณจะเอาเวลาที่ไหนไปทำอะไรอ่ะ เออ ถ้ารับราชการนะ ก็ต้องไปทำงานใช่ไหม เออเราจะมานั่งต้มข้าวให้หมูนี่นะมันใช่เหรอ <laughs> ซึ่งอันนี้ผมก็พูดโดยรวมนะผมไม่ได้ว่าใครแต่บางคนว่างเขาทำได้เอออย่างเช่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เออพ่อแก่แม่แก่อยู่บ้านอะไรเงี้ยเออท่านไม่ได้ไปไหนก็พอได้อยู่แต่ทีเนี้ย ถ้าหมูมันเยอะอะ ไหวไหมล่ะ เออเอาสักยี่สิบตัวอะไรเงี้ยเออนี่นี่ขนาดของผมมาสิบตัวเนี่ยนะเนี่ย สองถังสีเนี่ยบอกว่าโอ้โหมันจะบอกว่าจะจะจะหิวอีกอยู่ <laughs> เออเนี่ยจะเล่าให้ฟังพี่น้องเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยนะ เออพอดีพอดีว่าฟักทองอ่ะมัน มันเยอะไง ทีเนี้ยมันข้อดีของการต้มฟักทองเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะแต่ว่ามันต้องรอให้มัน แต่ถ้าเราจะ แต่ถ้าเราให้มันเย็นแบบกระทันหันนะมันไม่ใช่มันก็ต้องรออ่ะ เออซึ่งข้าวต้มข้าวอะไรก็เหมือนกันบางทีต้องรอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้าเราไปเติมน้ำเย็นปรับน้ำเย็นมันก็ไร้รสชาติรสชาติมันหนีรสชาติมันหาย อ่าเนี่ยจะเล่าให้ฟังฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เวลาทีนี้เวลาเราทำอะไรเราต้องคำนวณวิเคราะห์ด้วยไม่ใช่ว่า อันนี้ผมพูดถึงกรณีคนที่อยู่ใกล้ตัวบางทีก็คนแถวบ้านแหละ บอกเอ้ยทำไมไม่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นโอ้โหแม่แม่เอ้ยแม่มีความรู้เท่าไหร่จ้า พ่อจ๋า <laughs> จะไม่ให้ผมไปทำมาหากินเลยไง โอ้โห นี่นี่คือผมตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์เนี่ย แบบเล่าให้พี่น้องได้ฟังเลยนะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดหรอกครับ อย่างเรายังมีแรงที่ต้องไปทำงานอยู่ เอออาจจะไปนู่นไปนี่ไปนั่น เออมีงานก็ต้องไปทำงานใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้มาตั้งใจเลี้ยงหมูเรายังไม่ถึงกับเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ มันเป็นการปูพื้นฐาน ผมทำปูพื้นฐานนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยอนาคตร้อยตัวเนี่ยต้องอยู่บ้านแน่นอน ไปไหนไม่ได้หรอก คือผมมีเทรนด์ชัดเจนไง ผมไม่เลี้ยงขายหรอกทีละตัวสองตัวมันไม่คุ้ม ต้องขายทีเป็นร้อยอ่ะ อ่าเอางี้ดีกว่า <laughs> ตอนนี้ตลาด ตอนนี้ตลาดหมูป่าซบเซาอะนะพี่น้องเดี๋ยวก็ดีอ่ะเชื่อผมเถอะ อย่าไปคิดอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย เรายังไม่มีหมูขายเลยบางคนกังวลเรื่องไม่มีตลาดแล้ว ตลาดปิดอะไรเงี้ยมีปัญหาอะไรเงี้ย เออแล้วเราเป็นกังวลทำไม คือวันนี้ต่อให้มีคนซื้อผมก็ขายไม่ได้หรอกเพราะว่าผมกำลังปูพื้นฐานอยู่ อ่าผมจะสะสมแม่พันธุ์ยี่สิบตัวคลอดทีมสองร้อยไปเลยอ่ะ คือกากมันนี่ต้องไปซื้อทีละห้าสิบตันเอางี้ดีกว่า อ่าซึ่งอยู่ไม่ไกลโรงแป้งประมาณห้ากิโลอ่ะ จากบ้านผมไปห้าสิบตันก็ห้าพันอืมจะคิดเยอะอะไร เงินห้าพันเนี่ยมันก็พอจะมีอยู่หรอกมั้ง นะอย่าเล่าให้ฟังพี่น้องถ้าอย่าเลี้ยงอ่ะมันต้องมีเพลนชัดเจน อ่าอันนี้ไม่ได้ว่าเพื่อนๆที่ทำช่องนะ ผมเล่าเผื่อใครผ่านมาเจอนะเราต้องมีเทรน เราต้องมีกระแส อืมอย่าไปยึดให้เยอะแยะ อ่าอย่าไปยึดตามกระแสอ๋อขออภัยพูดผิดไป กระแสเวลาพูดโอ้อย่างนั้นอย่างนี้เลี้ยงหมูขาวดีกว่าเออหมูดำมันเสียเวลาอะไรเงี้ยโอ้แล้วคุณ มันต้องใช้เวลาเลยเหรอ ให้ข้าวตอนเช้าแล้วไปทำงานตอนเย็นมาให้อาหารเนี่ยมันใช้เวลาเยอะ เออขนาดครูตำรวจก็ยังเลี้ยงได้เลย แล้วเราอ่ะ อยู่เฉยๆเหรอนอนงั้น เออโอ้พูดมาได้ แล้วทำอะไรที่มันรวยเร็วอ่ะบอกผมหน่อย ทำแบบไม่ต้องเสียเวลามันมีไหม ผมอยากรู้อ่ะ มันมันทำยังไงที่ว่าเวลามันใช้เยอะใช้น้อยอ่ะ เออไปใช่ไปทำงานตอนเย็นมันก็ได้ตังค์แหละแต่ว่ามันอันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง เอออันนี้มันเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความรู้เออ เราต้องวางเทรนให้เป็น คนที่เคยเลี้ยงควายจากตัวหนึ่งตอนนี้มีห้าร้อยถึงพันตัวแล้วมั้งผมเคยเจอเขาอยู่ เออเมื่อก่อนยากจนเดี๋ยวนี้เป็นมหาเศรษฐีไปแล้วไง ขายเฉพาะขี้ควายนะได้อาทิตย์ละหมื่นอย่างเงี้ย เออแล้วควายตัวแพงด้วยตัวสามแสนเนี่ยเออเป็นควายสวยงามด้วยเนี่ย นี่ผมจะเล่าให้ฟังนะอ่าวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรดีเล่าให้ฟัง